อ่ะมาต่อที่วันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่พระราหูนะคะ เป็นไพ่ราหูใหญ่สำหรับแก้ว ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกร้านอาหาร ผับบาร์ หรือร้านที่ขายของผิดศีลห้าอย่างเช่น ร้านเหล้าเนาะ อะไรอย่างเงี้ย หรือพวกขายเนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อกุ้งหอยปูปลาอย่างเงี้ย อะไรที่มันเกี่ยวกับผิดศีลห้าที่เนื้อสัตว์ทำไมผิดศีลห้า เพราะมันเป็นการฆ่าชีวิตคนไง อ่ะ หรืออีกอาชีพหนึ่งถ้าไม่ผิดศีลห้าเลยก็พวกสังฆภัณฑ์ ร้านยารักษาโรคจะอยู่ในทิศทางที่ดี อาชีพที่แก้วกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยรุ่ง แต่ถ้าคุณทำงานลักษณะที่เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปเอกสารเซลล์เซลล์อยู่ในช่วงกดดันตัวเอง ฉะนั้นอย่ากดดันตัวเองเยอะ ไม่งั้นมันจะพัง แล้วมีอะไรก็ทิ้งเอาไว้ที่ทำงาน กลับไปบ้านไม่ต้องเครียด นี่ในกรณีของคนที่กำลังเครียด แต่ถ้าคนที่มันแบบทำธุรกิจอย่างที่แก้วกล่าวไปข้างต้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยเฉพาะผับบาร์จะเปรี้ยงป้างมากเลยช่วงธุรกิจช่วงนี้จะเงินดีนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็แยกไปเลยเนาะ ถ้าเป็นธุรกิจสีเทาหรืออย่างที่แก้วกล่าวไปข้างต้น การเงินจะอยู่ในทิศทางที่โฟดีรุ่ง แบบยอดขายถล่มทลาย แต่ถ้าไม่ใช่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือทำธุรกิจปกติ ระวังเรื่องเงินตึงเงินฝืดนะคะ เราวัดระวังห้ามให้ใครกู้ยืมเงิน หรือไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆที่ผลตอบแทนเยอะๆระวังจะโดนโกง ส่วนเรื่องความรักยังอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดี มีโอกาสได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนรอบข้างไปในทิศทางบวก แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงค่ะ